สวัสดีค่ะ วันนี้ เรามาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ บรรยากาศที่บ้านนะคะ บรรยากาศดีมาก วิวสวยมากค่ะ นี่คือถ่ายจากหน้าบ้านนะคะ เอาบรรยากาศที่บ้านมาฝากนะคะ ดูนะคะ แดดจะเลย แดดดีมาก ดีมากๆค่ะ บรรยากาศลมแรงมากเลยค่ะ ลมแรงมาก ลม ลมแรง ลมแรงมากๆ บรรยากาศก็ดีดี หลังจากที่หายไปนาน เอาบรรยากาศ เอาวิวสวยๆมาให้ได้รับชมกันนะคะ เย็นมาก บรรยากาศตอนกลางวันนะคะ มีลมพัดแรง แล้วก็อากาศเย็นๆ ไม่ใช่เย็น อากาศหนาวๆนะคะ ถ้าแวะเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดเลิฟ กด กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บรรยากาศที่บ้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ หนาวมาก อันนี้คือ คือตอนกลางวันนะคะ ตอนกลางวัน แดดแรงมาก ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามารับชมกันนะคะ อันนี้คือหน้าบ้านนะคะ ข้างบนนะคะ วิวสวยมาก วิวสวยมากค่ะ วิวสวยมากเลยนะคะ ไปดูข้างบ้านกันบ้าง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ แห่งบนดอย นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีเวลาว่างๆเอาคลิป เอาบรรยากาศดีๆมาให้ได้รับชมกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ทุกท่าน โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีมากเลย อีกนิดนึง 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 <laughs> สวัสดีค่ะ